กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ทีเกมมิ่งก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วอย่าลืมกด sub สำหรับคนที่มาใหม่ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map ปากั่วนะครับแบบง่ายๆนะครับแบบ แบบว่าแบบมีแค่สามด่านเองก็จะเป็นอัปเดตแรกของ map ปากั่วผมนะ ก็จะอัปเดตจากที่สูงๆจะเป็นที่แบบว่าเป็นห้องเป็นห้องนะ เป็นยังไงก็ไปเริ่มกันเลย ของในตัวนี้ก็ไม่ต้องไปส่ง ใส่อะไรนะครับ ไม่ต้องไปสงสัยมัน ไม่ต้องไปสงสัยมันเออ ไป ไป กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไป นะ ตรงนั้นมันน่าจะไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรดิ เออ ผมจะทำให้มันยากๆเลยแบบว่ายากสุดขั้วเลย ผมก็ใช้ skin เดิม ทุกคนก็น่าจะเดาถูกนะ ว่าผมจะทำซีรีส์อะไรต่อหลังจากนี้ เอาเลยนะ โอ้โห ไม่ทันโดด ต้องต้องรีบโดดเลยนะครับ หนึ่งสองสามไปเยี่ยม ไป นี่เล่นในมือถือด้วยก็มันยากมาก แม่งแบบ ยากสุดขั้วเลย ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผ่านนะถ้าทุกคนกดแล้วก็ ผมจะผ่านให้ได้ เยี่ยมครับแสดงว่าทุกคนกดไลค์ให้ผมแล้วนะครับ โอเค ไปด่านนี้มีบันไดไหมโอเคมีบันได ด่านแรกก็ ง่ายๆไป เชื้อ ด่านที่สองก็ โอ้โห ยากมาก เป็นบันไดด้วยเลย โอ้ย เอาอีกแล้วไง ด่านที่สามใช่ไหม มีแค่สามด่านเอง ต้องรีบแหละ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็คือจะได้ รู้นะคะว่านี้เป็นตัวแค่ตัว demo ไป ก็ทำให้คลิปมันยาวขึ้นก็แล้วกันนะ โอ้ยเผลอตก อยากทำให้คลิปมันยาวแค่เท่านั้นเอง ใช่ครับ ผมอยากทำให้คลิปมันยาวมาก ไป โอเค ผมจะรีบนะ เพราะว่าจะรีบทำให้เสร็จๆไปเลย ก็จะไปทำอันอย่างอื่นต่อต่อนะ บงมามาบงมามามา ไป ผมขอไม่ ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ โฆษณาบ้าอะไรของมันก็ไม่รู้เมื่อกี้ มินิเวิลด์ ปึ๊บ น้ำดื่มตราสิง โอเค ช่างช่างหัวน้ำดื่มตราสิงก็แล้วกันนะ น้ำดื่มตราสิง ไป เยี่ยม โอเค เดี๋ยวรีบรีบผ่านไปเลย ไม่จริงนะผมเซียนปากั่วมาก ใช่ครับ ที่ไม่เซียนก็เพราะว่า เดี๋ยวนะตรงโกงได้บอก กฎเกมนี้ก็คือห้ามโกง ผมก็ไม่โกงดีกว่า เล่นแบบหนุกๆไป ไม่หัวร้อน ชีพหายยังไง ตอนนี้หัวผมเริ่มเป็นไฟแล้ว กดไลค์อีกไลค์นึงครับ ทุกคนกดแล้วใช่ไหม ไป ถ้าทุกคนกดแล้วก็ผมจะผ่านให้ทุกคนดูนะครับ เอาละ โอเคครับ มีตัวปัญหามาเลยนะ ซึ่งผมก็ขอปิด Wi-Fi นะ มันมีตัวปัญหามา ขอให้มันตายไปแล้วแล้วกันนะ มันรำคาญมามาก โอเค ตายแล้ว โอเค กระโดด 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 เยี่ยม แล้วก็ตรงนี้ต้องตั้งสมาธิดีๆหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าด่านนี้มันยากมาก เออ แล้วลืมเสกอาหารมาด้วย เป็นไร ก็เป็นทดลองให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะ ปึ๊บ มกรา กุมภา มีนา พฤศจิกา เอาแล้วไง ผมไม่ได้ทำให้มันยาวนะ ไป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  ชึบ ชึบ อีอา อุ้ย เกลียดปากั่วนี่มากเลย เริ่มยากแล้วนะ เริ่มหัวร้อนเลยนะ เริ่มหัวร้อนเลยนะ ไป อ่า มันยังไม่ผ่านสักที เป็น เป็นเหี้ยอะไรของมัน ฟัก กดไลค์ผมอีกไลค์หนึ่ง เป็นกำลังใจ ขอบคุณมากครับ สำหรับคนที่กดไลค์แล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย ไปกันเลย สำหรับคนที่ติดตามแล้ว ไปกันเลย ไป เอาจริงเลยนะ เอาจริงเลยนะ ผมคือเทพปากั่วนะ ทุกคนอย่าลืมนะ ผมคือเทพปากั่ว แต่ตรงนี้เป็นบันได แล้วผมจะไปยังไง อืม ต้อง ต้องหัดคิดบ้างครับทุกคน อันนี้ไม่ได้โกงนะ ผมว่าผมจะเติมมาเองอะ เออ มันกระโดดไม่ได้เว้ย ดูนี่ คือแบบว่าถ้าผมทุบบล็อกเนี่ย เนี่ย ถ้าผมทุบ โฆษณาอีกแหละ มันมาทุกอันเลยนะโฆษณาเนี่ย ขอตัดไปตอนที่ทุบหนูเนี่ย ไม่ต้องตัดเนี่ย เกลียดโฆษณาที่สุดเลยครับทุกคน ขนาดปิด ไวไฟ แล้วนะ โอเคครับ เห็นแล้วยังครับ มันจะไปไม่ได้ แบบว่ามัน มันให้กระโดด แค่บล็อกเดียวอะ เออ และตอนนี้ผมก็หิวมากเลยด้วย อืม มันฆ่าตัวตายได้ไงวะ อยากฆ่าตัวตายอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว ถ้าอยากฆ่าตัวตายก็ไปด่านแรก อ่ะฮะ ไม่ได้อีก อ่า ผมจะฆ่าตัวตาย ไม่เป็นไรครับ ผมมาเสกอาหารเลยก็แล้วกัน แบบว่าหิวอะไรเนี้ย โอเคครับ เข้ามาแล้ว แล้วผมขอเสกเป็น สิ่งที่เรียกว่า เอ่อ แอปเปิลทอง แอปเปิลทองก็แล้วกันนะ ไป ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็แค่เล่นหนุกๆไป มาแล้ว กินก่อน พลังเต็มเปรี้ยม ไป ไปด่าน เดิมต่อดีกว่า ต้องการประหยัดเวลาครับ โกงเลย โอเคครับทุกคนมาแล้วครับโอ้ลืม เฮ้ยน้องผมก็ได้มาอีกแล้วน้องผมก็มาอีกแล้วแป๊บนึงนะ ผมขอสั่งมันเงียบก่อนโอเคครับทุกคนผมสั่งมันเงียบแล้ว โอเค โอเค อ้าตก แป๊บนึงนะตรงเนี้ยมันต้องทำแบบนี้นะครับทุกคนโอเคขึ้นไปเลย ผมก็ น้องผมเข้ามาทุกทีเลยผมมันไส้มันทุกทีเลย แบบว่าเสียงมันดังรบกวนการอัดคลิปมาก
นี่เลย
แล้ว โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็ผ่านมาได้แล้วตรงนี้ก็ กระโดด อู้ ผ่านมาแล้วไว้ทำอะไรเนี่ยกระโดดปุ๊บอ่าน่าจะ ลงสลามไม่ให้ไปตรงนู้นนะ ไป
ไปไหน
ไปไปไป แล้วให้เรา ลงสลามเออไม่ลงอีก ไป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 
ฉันขอฉันเก็บก่อน
แบบนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก พาร์กิลเลอร์พาพากิลเลอร์นะครับอย่าลืมมากดติดตามช่องเขาด้วยนะ ช่องเขาจะถึงหนึ่งหนึ่งแสนรับหนึ่งแสน sub เลยนะอย่าลืมกดติดตามช่องเขาด้วยและอย่าลืมกดติดตามช่อง พี พี Gaming กันด้วยนะครับ นานเลยนะนี่เริ่มนานเลยนะ แบบว่า มันนานกุมภาพันธ์แล้วทุกคน อุ้ยทำไมต้องพลาดตกด้วยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันผ่านเร็วมากแบบว่าแม่งผ่านเร็วสุดสุดๆโอเค โดด ผมว่าผมจะต้องตัดไอหินนี้ออกแล้วเพราะว่ามันผ่านเร็วมากจริงๆก็ผ่านไปตั้งนานเลยแต่อยากให้คลิปมันยาวเฉยๆอย่าลืมมากดตามช่องการ์ตูนเกมมิ่งเกียร์ด้วยนะครับตอนนี้เขาลงคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ที่เป็น แบบเหมือนคน ที่สร้างบ้านสร้างเกาะอะไรเนี่ยอย่าลืมไปติดตามด้วยนะรีวิวเขาจะเต็มนะไม่ใช่สิ อย่าลืมกดไลค์ช่องเขาด้วยและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ทั้งช่องเขาและช่องผมอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ ให้ถึง ห้าไลค์ก็เพียงพึงพอใจแล้วไป ไปไปไปโอเคผมจะต้องกระโดดไปตรงนั้นเลี้ยวผ่านไปให้ได้ ไป บุ๋มอ่ามันไม่ผ่านนะ แบบว่ามันดีดีแต่มันไม่ผ่านนะครับทุกคน ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมถึงไม่ผ่าน โอเค ไปเลย ไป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 โอเค ผมก็ได้ไปต่อบล็อกสลามมาเพิ่มเลยนะ คือแบบว่ามันมันผ่านไปไม่ได้หรอก แบบนี้ผมก็จะใช้เล่นอัปเดต มันจะอัปเดต ทุกๆวันเลย จุ๋มเยี่ยมผ่านเลยครับทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ฝากกดติด ติดกวากฝากกดไลค์เหมือนเดิมนะ บ๊ายบาย บาย